ใครที่แซะบุ๋มอ่ะบุ๋มทนได้แต่ถ้าแซะคนทำดีอ่ะบุ๋มทนไม่ได้ บางทีอ่ะน้องเขาไม่ได้ออกตัวน้องเขาไม่ได้พูดอะไรอย่างน้องชมพู่อารยาแล้วเขาก็จะแบบ
ค่ะ
พี่หนูต้องจ่ายเท่าไหร่ให้พี่ไม่ลงน้ำ
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกกับแม่ถามแม่
เขาคุยอ่ะแล้วที่เราคุยไลน์กันนะคะเขาแบบพี่หนูต้องบริจาคเท่าไหร่พี่ถึงไม่ลงน้ำแม่ถึงจะไม่ลงน้ำเราก็บอกอันเนี้ยแม่ไม่เรียกร้องเลยแต่ตอนเนี้ยเกิดอะไรขึ้นปัญหาคือเรือเราแตก หลังจากที่เจอคลื่นแรงในวันนั้นเรือเราแตกเราต้องซื้อเรือใหม่เขาบอกโอเคได้งั้นหนูให้แม่ล้านหนึ่งจบเนี่ยแต่ถึงบอกไงว่าล้านหนึ่งก็จริงแต่มันก็ออกไปทันทีอ่ะแต่มันก็คือเราได้ของในใจช่วยคนได้ต่อก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อตอนเนี้ยณวันนี้เราก็เลยได้สิ่งที่ที่อยากขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็เลยอยากขอบคุณเขาออกสื่อด้วยว่าคนที่ไม่ออกนามอ่ะมีอีกเยอะนะคะคนที่ไม่บอกมีอีกเยอะคุณอย่าไปแซะเขาเลยค่ะ เอางี้ถ้ามีเวลาว่างนะ ช่วยช่วยกันหาดีกว่าว่าโรงเรียนไหนยังเดือดร้อน ประชาชนตรงไหนยังเดือดร้อนแล้วส่งมาที่องค์กรทำดีเราให้ความช่วยเหลือกันดีกว่าอย่ามัวแต่แซะคนนั้นคนนี้เลยค่ะใช้สื่อให้เป็นประโยชน์กันดีกว่าค่ะอยากจะบอกว่าเอางี้นะตั้งแต่ทำองค์กรทำดีมาสิบปีนะ นี่คือครั้งแรกที่ไม่เข้าเนื้อค่ะ
เออเออเออ
เพราะทุกคนจะรู้ตั้งแต่โควิดใช่ไหมถ้าเกิดคุณได้ตามผมตั้งแต่โควิดอ่ะโควิดผมจ่ายไปห้าล้านอ่ะถูกไหมคะแล้วมามาก่อนโควิดช่วงน้ำท่วมอ่ะอย่าลืมนะคะว่าน้ำท่วมเนี่ย ไม่ใช่แค่แม่สายนะเราองค์กรทำดีเราอยู่ดูแลมาตั้งแต่เทิงแม่ต๋ำมันเดือนกว่าแล้วนะคะ แล้วจากเทิงแม่ต๋ำไปแพร่ไปน่านไปสุโขทัยไปอยุธยากลับมาขึ้นแม่สายต่อแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่หนองคายซึ่งเดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมต้องบินไปหนองคายต่อ เราดูแลมาเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วนะคะที่เราแช่น้ำกันมาเนี่ยนะคะแล้วค่าใช้จ่ายคือเยอะมากค่ะที่เราต้องดูแลในแต่ละวันดังนั้นนี่คือครั้งแรกค่ะที่ไม่เข้าเนื้อแค่นั้นเองบุ๋มใช้คำนี้เลยที่ผ่านมาคือเงินบุ๋มหมดคุณคะรถที่วิ่งเนี่ยช่วยคนเนี่ยหรือเขาลากเรือดิฉันไม่ได้วิ่งด้วยโซลาร์เซลล์ค่ะดิฉันต้องวิ่งด้วยน้ำมันนะคะผัดกับข้าวทำโรงครัวเป็นพันๆกล่องต่อวันเราต้องใช้น้ำมันเราต้องใช้แก๊สค่ะค่ากล่องกับใส่ข้าวอ่ะถูกไหม หลายคนบอกค่าใช้จ่ายอะไรมั่งเหรออะไรอย่างเงี้ยไอ้คนที่ถามอ่ะไม่ได้บริจาคหรอกผมเชื่อ แต่คนที่บริจาคเขาไม่พูดหรอกค่ะเพราะเขารู้ว่าเราทำอะไรมั่งเขาดูตามงานของบุ๋มในแต่ละวันข้อเสียของบุ๋มคือบุ๋มถ่ายรูปไม่เก่ง บุ๋มไม่ค่อยถ่ายรูปลงเท่าไหร่เพราะว่า เวลาลงน้ำทีมงานเราเราลงอยู่ในน้ำค่ะถ้าเกิดคุณตามภาพดูขององค์กรทำดีเราอยู่ในน้ำเพื่อเอาของใส่เรือให้ได้มากที่สุดเราต้องการของของถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด ดังนั้นทีมงานไม่สามารถควักมือถือมาถ่ายรูปได้ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนั้นค่ะ
หลายคนเป็นห่วงสุขภาพแม่เนาะแม่ได้นอนไหมเนี่ย
เออ
โอ้แต่คืนแรกที่ลงพื้นที่แม่สายคืนนั้นยอมรับว่าไม่ได้นอนค่ะ
อ่า
แล้วก็กลับมามีเรื่องกำเดาไหล เออเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดื่มน้ำเพราะว่าเราลงพื้นที่อ่ะบนห้องน้ำไม่มีแต่เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นก็กลับมาดูแลตัวเองแล้วนะคะยังไงดิฉันก็ต้องรักลูกดิฉันมากที่สุด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ